ธัมมังนามัสสามิ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ว่าได้ก็
นะโม
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตุติยัม
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อิติปิโส
โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ นวจานวเจตสวา พุทเทกุกมังปะกตังมยยังพุทโธปฏิคันหาตัวจยันตังตะลันตะเลสังวลิตุงวพุทเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนานิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ กายเยนวจานวเจตสวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยยังธัมโมปฏิคันหาตัวจยันตังตะลันตะเลสังวลิตุงวัฏเม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาทิ
ทะจตาริปุริสาโยคานิอัฏฐาส
สาบุคลา
นาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย เอา สามี
อัญชลีกรณิโย
สามีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกาสาติ เมนวจานวเจตสวา สังเคกุปมังปะกตังมยยัง สังโฆปฏิคานาตัวจยันตังตะลันตะเลสังวลิตุงวสังเค
อุกา
สวันทานิพันเตเกจิยังสัพพังสัพพทาทานิสุปฏิกิตังสาลินิกตา ตุมหาโพธิงพุทธโลปังสกลัง
สัทธาก
ยสามนัสสาจิ
มนันตา
เทพวันทาเมเตกถากเตสยานิ
อากา
สานิทานิกัมมนิสัพพิสัพพทา
กา
สาวันทานิพันเตสัพพังอปาลทังนะ
ธรรมาทาเม
พันเตมายังกตังบุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังบุญญังไมหังคาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
อ่ะย่อไปก่อนขออายังพันเต
มะยัง
พันเตสุวิสุงลัคนาทายะติจารณีนะสหปัญจศีลายาจามะตุติยัมปิมะยังพันเตวิชุงวิชุงลัคนาทายะติจารณีนะสหปัญจศีลายาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิชุงวิชุงลัคนาทายะติสารณีนะสหปัญจศีลายาจามะ
ไม่ไว้ถือที่ ถือที่ไม่ไว้
ต่อไปก็พากันตั้งใจสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอมะพันติ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเวรมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิสีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุ ตีข้องนิยม
โยมตีขอบ
ก็ สาธุอนุโมทนา อัน ผู้ที่เป็นเจ้าภาพต้น อ่าเพิ่นได้จดชื่อไว้บ่ เออ ก็มีอ่าอนุโมทนาเนาะก็ครอบครัว อาทานพาลา ตะแพงงาเนาะขอน้อมถวายห่วมบำรุงพระพุทธศาสนามา หนึ่งร้อยดอลลาร์และก็ขออนุโมทนาครอบครัว อ่าโซดีนาเนาะกับแฟมิลี่เพิ่นอ่าเพิ่นก็บ่ได้บอกจำนวนเนาะขออนุโมทนา และก็ขออนุโมทนามาอีกศรัทธาของครอบครัว บายโมบ่
ไดมอนด์
บายมอนเนาะอ่าแฟมิลี่เพิ่นก็อนุโมทนาเพิ่นก็บ่ได้บอกจำนวนก็ขออนุโมทนาเป็นบุญเป็นกุศล อ่าเงินไหลนองทองไหลมาปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อกินอย่าบกจกอย่าลงทานมือเศร้าไหลเข่ามือแรง อ่าให้มีอ่าเงินมีคำร่ำรวยเงินทองบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีแห้งหายพยาธิโรคาที่ได้ อ่าเสียสละจตุปัจจัยบำรุงพระพุทธศาสนา และก็มีครอบครัวยานางลำพรสามสิบดอลลาร์แม่แก้วสามสิบดอลลาร์แม่แรงสามสิบดอลลาร์นิกกี้ อ่าสามสิบดอลลาร์และก็แม่อุทัยหนอแก้วสามสิบดอลลาร์แม่สมใจบัวตะเวทนี่ก็สามสิบดอลลาร์ อ่าและก็สุริพันธ์บุญโฮมพงษานี่ก็สามสิบดอลลาร์ทานมันคุณพิทักษ์สามสิบดอลลาร์แม่อรพินสามสิบดอลลาร์แม่บิ้งแสนสุรีสามสิบดอลลาร์ยานางรัศมีสีภากองวิเศษนี่ก็สามสิบดอลลาร์แม่ทองพิมพิลาก็สามสิบดอลลาร์แม่ทุมมีสยสิทธิ์ก็สามสิบดอลลาร์แม่ผู้ทินแก้วมาไส้นี่เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพนกยูงนำแล้วก็มาถวาย ปัจจัยเป็นเจ้าภาพต้นอีกต้นดอกเพิงอีกสามสิบดอลลาร์แล้วก็แม่อุดรแพงงานนี่ก็เพิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหลายๆอย่างเนาะบ่ว่าจะเป็นอ่า เรื่องพวกยาพวกหยังเนี่ยเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นเครื่องค่ายก็แม่นเพิ่นเนาะก็ขออนุโมทนาอ่าเพิ่นก็โมทนาอีกสามสิบดอลลาร์แล้วก็แม่จันฮวนบัวตะเวทอีกก็สามสิบดอลลาร์ก็สาธุเด้อมีความสุขความเจริญศรัทธาของออกตนญาติโยมได้ร่วมกันอุปโมทนา ผู้ละห้าผู้ละสิบในมื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงเป็นโฮมโพโฮมไซปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเป็นโฮมโพโฮมไซให้วัดให้ว่าให้ลูกให้หลานได้พึ่งพาอาศัยตลอดไปอายุวโนสุขังพลังสา ธุ เอามานี่
สาธุ
ถวาย อ่าใส่บาตรมานี่ ถวายยก ขันเข่าเพิ่งเออเดี๋ยวสิพา
บ่ได้ได้บ่ได้เอามาพื้นบ่ได้
อะไร
อันถวายใส่บาตรนะนะบ่ได้อยากพาเว้า
พาถวาย เออเอาเดี๋ยวสิพาถวายเด้อยกขันเข่าใส่บาตรผู้ใดยกบ่ได้ ก็จับเอาก็ได้เด้อ อ่าต้นเด้อจับไว้เด้อต้นต้นดอกเพิงเด้อเพิ่นสิพาถวาย อ่าพาถวายยังบ่ทันได้เคน ต้นดอกเพิง อ่าแม่เก้าอ่ะแม่เก้าอยู่ใกล้นะจับจับอันอันนี้โรเดอร์เออเอามือเทกันเออเออเออ เออจับต่อกัน
ตัวนี้บ่ดอน
อืม เออ ขออนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เพื่อที่ได้บำรุงพระพุทธศาสนาเออวางไว้ก็ได้เด้อครับอ่าปวดแขนเออ วางไว้ก็ได้
ก็ได้เอาไป
อืม อืมเอาที่ได้ถวายเฮาเฮ็ดให้แจกใจมื้อนี้เออเฮ็ดให้จุใจโลดเออจตุปัจจัยที่เฮาได้ถวายเสียสละมามื้อนี้เฮาเฮ็ดให้จุใจมื้อนี้เออ เออตั้งมกตั้งใจอ่าที่ถวาย อ่า เอาพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะอ่าพร้อมแล้วเอาเว้านำหลังเด้อ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต